สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้มาส่งรถ ค่ะนัดพบที่อ่าโรบินสันนะคะ ที่ชัยภูมิเป็นจุดสังเกตจุดใหญ่เลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นำ Triton ตอนเดียวมาส่งที่นี่นะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะวันนี้แต่งหล่อจัดเต็มยังไงกันบ้าง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นคันท้ายๆของโชว์รูมและเป็นโปรโมชั่นล็อตสุดท้ายล็อตพิเศษโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ คันนี้แต่งหล่อจัดเต็มกันมากเลย คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับ Triton โฟร์ Wheel เกียร์ออโต้หล่อๆคันนี้ค่ะ ดูกันค่ะวันนี้อ้อแต่งอะไรกันไปบ้าง อ่ามาเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะนี้กันชนค่ะตัวพรีเมียมของเราตัวนี้พอได้ ชอบ กันค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนฮาร์เมอร์พร้อมห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงค่ะ ชุดกันชนก็จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟ daylight แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหลอด แอล ด้วย ด้านบนค่ะโลอาสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนค่ะ เพิ่มมิติให้ตัวรถดูใหญ่ดูหล่อดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็มาคู่กับโลโก้ Triton Sport แบบนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีชุดไฟสปอตไลท์กลมๆค่ะสำหรับลูกค้าเข้าไซต์งาน เข้าสวนตัวนี้ ส่องสว่างยามค่ำคืนได้ดีมากๆเลย แล้วก็จะมีชุดไฟสปอตไลท์ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เสริมความสว่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ เปิดแล้วตัวนี้สว่างจ้ามากๆค่ะ เวลาเข้าที่มืดเนี่ยแนะนำเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ครอบไฟหน้าค่ะ มีโลโก้ Triton Sport อ่าโลโก้ Triton สีแดงแบบ อ่า ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อ แบบมีหมุดแบบนี้นะคะ ขนาด หก นิ้วของแท้จากมิซูเลย นี่มาดูด้านด้านล่างกันบ้างตัวนี้ล้อของเราค่ะภูมิใจเสนอมาก ตัวนี้เป็นยาง Maxxis ค่ะ Maxxis มาคู่กับอาแม็กลายดอกไม้ แต่ชอบความยางของเขาตัวนี้ Maxxis จะไม่ใช่ตัว เจ็ดหกสี่ ที่เราเห็นปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีตัวโลโก้ แล้วก็ไม่มีสีที่แบบว่ามามามาอันนี้นะคะ แต่ว่าลายยางเขาก็สวยมากๆเลย ตัวนี้แนะนำสำหรับลูกค้าที่ชอบ ใช้พื้นลุยที่ลุยงานจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดพื้นเรียบเนี่ยวิ่งก็จะค่อนข้างมีเสียงหน่อยนะ แล้วก็ด้านข้างค่ะนี่ค่ะ สติกเกอร์ของเราโหดๆแบบนี้ ตัวนี้ค่ะสติกเกอร์ตัวอ่า Triton มาคู่กับ พวกล้อเนี่ยเอาว่ามันดูดูลงตัวดีค่ะ แล้วก็บันไดข้างค่ะตัวนี้ให้เป็น Outlander เลยแบบตะแกรงเวลาเปื้อนก็เอาน้ำฉีดล้างง่ายค่ะ ด้านบนก็จะมีตัวเบ้ามือจับค่ะ มีคิ้วกันสาดแล้วก็ฟิล์มเซรามิกค่ะ ตัวนี้เป็น หกสิบ แปดสิบ ข้างนอกเข้มปิดปีเลย แต่ว่าข้างในสบายตาสว่างทัศนวิสัยดีค่ะ ด้านในค่ะ มีความพรีเมียมเยอะแยะมากมายเลยตัวนี้ อ่า ตัวนี้คือมองจากด้านในฟิล์มก็ค่อนข้างจะสบายตามากๆเลยทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ทัศนวิสัยดีมองเห็นชัดเจน นี่ค่ะภูมิใจเสนอ อัปเกรดใหม่พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย Triton Athlete ค่ะ ยกมาใส่เลย ก็จะมีตัว Cruise Control ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยได้ แล้วก็จะมีตัวเพิ่ม อ่า ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เปิดเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายโทรศัพท์ในรถได้ค่ะ แล้วก็มาคู่กับเรือนไมล์ค่ะ เรือนไมล์ตัวนี้ก็อัปเกรดเป็นพวงมาลัยไททันนะคะ ก็จะดูแบบอ่าพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ตัวฟังก์ชันการใช้งานก็ปรับได้ละเอียดมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดมาตัวเป็นตัวกระจกค่ะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ เปลี่ยนกระจกแท้จากมิตซูนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวกุญแจรีโมทของเรา กุญแจรีโมทก็จะเป็นแบบพับได้ เดิมก็จะเป็นกุญแจเหล็กค่ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เวลาปรับพับกระจกก็สามารถกดจากด้านในได้นะคะ ก็จะสะดวกใช้งานมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องไปจับหมุนมือแล้ว แล้วก็ตัวนี้ค่ะกุญแจรีโมทของเราก็จะเป็นแบบพับได้แบบนี้ค่ะ พับเก็บ จะใช้งานก็เปิดแบบนี้ค่ะ สวยหรูไฮโซมากขึ้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นเกียร์แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ของเรา จะเป็นอ่าออโต้แบบหกเกียร์ สามารถปรับเป็น Sportronic ได้ แล้วที่ปรับเป็น Sportronic ก็สามารถใช้เกียร์เป็น Paddle Shift ที่พวงมาลัยที่เราอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้รองรับเลย นี่ค่ะ ก็เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ใช้ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ ขับสนุกมากขึ้นค่ะ เพิ่มอรรถรสในการขับมากขึ้น ไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ คันนี้ใส่ตัว roll bar พร้อมกับตะแกรงเหล็กด้านบนค่ะ เพิ่มพื้นที่การขนของนะคะ ก็ดูหล่อเต็มๆเลยคันนี้ ด้านหลังค่ะ บอลลากจูงค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายรุ่นที่มีไฟถอยหลัง สวยงามแล้วเวลาถอยก็ความสว่างมากขึ้น ตัวนี้ค่ะเป็นโช้คฝาท้าย เราก็ใส่เป็นโช้คผ่อนแรงฝาท้ายมาให้ด้วยค่ะ เวลาเปิดปิดก็ใช้งานง่ายขึ้น มือเดียวสามารถเปิดได้เลยเดิมเนี่ยก็คือจะค่อนข้างมีน้ำหนักมากขึ้น ตัวนี้ก็ใช้งานสะดวก ขออนุญาตพามาดูความหล่อ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ ลงลูกค้าคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามไททันของเราใกล้จะเปิดตัวใหม่แล้ว แล้วก็น่าจะมีตัวใหม่ให้เราได้แต่งกันอีก ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจใช้รถมิตซูไม่ว่าจะเป็นไททัน ปาเจโร่ มิราจ แอททาสนะคะ หรือว่า Xpander ยังไงก็โทรมาคุยกับเราได้นะคะ เดี๋ยวให้โปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ส่งตรงส่งฟรีถึงบ้านเลยสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พอดีรีวิวช่วงเที่ยงเลย เดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มให้กับสีผิวมากขึ้น ฝากไว้ก่อนนะคะ แต่เพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อมิตซูตัวกลมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ